ในเมื่อสู้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องลุมใช่ไหมเพราะว่าในมังงะนะครับวันพีซในตอนล่าสุดเลยนะครับผมหรือว่าตอน 1109 เนี่ยก็ได้มีการเฉลยออกมาว่าผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยกำลังที่จะเรียกนะครับผมเหล่าพ้องเพื่อนนะครับผมที่เป็นตาเฒ่าเหมือนกันเนี่ยที่เป็นห้าผู้เฒ่าเนี่ยมาที่เอ็กเฮดนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างและทำไมถึงต้องเรียกออกมานะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าแต่ต้องบอกว่าเนื้อหาที่หลุดออกมาเนี่ยเล็กน้อยมากนะครับเริ่มจากมินินะครับผม story เลยก็คือมันจะเป็นที่วาโนะนะครับที่เราจะเห็นว่าโอนิงาชิมะเนี่ยมันจมลงทะเลใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับเรือไททานิกเลยนะครับผมคือจมแบบว่าเห็นซากโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูรูปอีกทีหนึ่งแล้วก็บทเริ่มต้นมาด้วยข้อความที่บันทึกไว้ล่วงหน้าของเวกาพังนะครับสู่ประชาชนหรือว่าสู่โลกใบนี้นะครับเวกาพังเนี่ยบอกผู้คนว่าพวกเขาเนี่ยมีเวลาไม่กี่นาทีนะครับในการที่จะดูวิดีโอนี้นะครับผ่านหอยทากสื่อสารนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นแล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยคือต้องตั้งใจดูนะครับไม่งั้นเนี่ยคือพลาดแน่นอนนะครับเราเห็นผู้คนต่างทั่วทุกมุมโลกนะครับเตรียมพร้อมที่จะได้เห็นข้อความดังกล่าวนะครับผมเช่นตัวของมอร์แกนวีวีหรือว่าวาโปเองก็ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวของโกโลเซนะครับผมสงสัยว่าไอ้ข้อความนี้เนี่ยมันถูกส่งมาจากไหนบนเกาะเอกเฮดนะครับผมคิสรุเองก็พยายามที่จะโจมตีลูฟี่ทุกวิถีทางนะครับผมคือแบบว่าสรรหาวิธีโจมตีแบบว่าต่างๆนานานะครับผมแต่ลูฟี่เนี่ยก็หลบมันได้นะครับโดยที่ตัวของเขานั้นเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนะครับผมและลูฟี่เนี่ยสงสัยว่าทำไมตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะครับผมจากการโจมตีของเขาเลยจากนั้นเนี่ยเขาก็บดขยี้ตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลแล้วก็คิสรุนะครับผมเหมือนแพนเค้กแล้วก็โยนมันทิ้งไปนะครับแล้วผู้เฒ่าแซคเทิลเองเนี่ยก็ยังคงไม่ได้รับความเสียหายแล้วก็กลับมาต่อสู้กับลูฟี่ได้เช่นเดิมนะครับเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าทำให้ลูฟี่เนี่ยงงเลยนะครับว่าขนาดโจมตีไปขนาดนี้เนี่ยยังไม่ได้รับบาดเจ็บและท้ายที่สุดนะครับดูเหมือนว่าผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยจะสู้ไม่ไหวละสู้ไปตัวเขาเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้นะครับผมเอางี้ละกันเดี๋ยวกูโทรเรียกนะครับผมเหล่าสมาคมพวกพ้องนะครับผมที่ควบคุมโลกด้วยกันเนี่ยมาก็แล้วกันนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเรียกพวกโกโลเซที่เหลือเนี่ยมาที่เอกเฮดนี้นะครับก็น่าจะมาลุมยำลูฟี่นั่นแหละเพราะว่าอยู่กับคิสรุเองคิสรุก็ทำอะไรลูฟี่ไม่ค่อยได้ใช่ไหมต้องเรียกเหล่าผู้คนที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนพ้องกันมาเนี่ยมาช่วยกันลุมนะครับเผื่อจะมีลุ้นในการจัดการเทพอาทิตย์ได้บ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็คือตัวที่หลุดออกมาณปัจจุบันนี้นะครับเรียกได้ว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมแต่ก็ได้รู้แล้วแหละว่า กำลังจะเรียกตัวที่แบบว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยมาที่นี่นั่นเองนะครับผมคือคีแมนเนี่ยน่าจะอยู่ในการที่ว่าตัวของแซคเทิลเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจนะครับที่จะเรียกผู้เฒ่าที่เหลือมานะครับผมคือสู้ไม่ไหวหรือจะรีบปิดเกมซะเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกัน และอีกประเด็นหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน คือพวกมันจะมายังไงนะครับในเมื่อพวกมันบางส่วน หรือว่าพวกห้าผู้เฒ่าบางส่วนก็คืออีก 4 คนเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่แมริจัวใช่ไหมซึ่งกว่าจะเดินทางมาเนี่ยก็น่าจะใช้ระยะเวลานะครับถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยมันอาจจะหนีไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับตัวของลูฟี่ใช่ไหมหรืออาจจะมีผลปีศาจที่สามารถวาร์ปมาถึงที่เอ็กเฮดได้เลยตรงนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็ต้องรอดูกันนะครับในเมื่อเรียกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีการเดินทางที่รวดเร็วนะครับพร้อมมา support กับการขอความช่วยเหลือของเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันมีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่ามันสั้นๆเนาะมันไม่ได้มีแบบว่ารายละเอียดอะไรมากนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไปเว้ยก็เรียกมานะครับลูฟี่จะได้ตบทีเดียวรวบไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทีละคน